สวัสดีครับผมมีคำถามนะครับถามเข้ามาว่านะครับเมื่อหย่าจากกันแล้วนะครับสินสมรสนั้นจะแบ่งกันอย่างไรนะครับซึ่งตามกฎหมายแล้วในการแบ่งสินสมรสเมื่อหย่าขาดจากกันแล้วนะครับกฎหมายให้แบ่งกันคนละกึ่งหนึ่งเท่าๆกันนะครับซึ่ง ก็เป็นไปตามกฎหมายในการแบ่งให้เท่าๆกันนะครับตามกฎหมายนั้นมันก็แบ่งกันได้ยากนะครับเพราะบางกรณีนั้นไม่สามารถแบ่งให้เท่ากันได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่จำนวนเงินที่เป็นเงินสดบางอย่างเช่นมีรถยนต์หนึ่งคันนะครับมีบ้านหนึ่งหลังอย่างนี้ก็จะแบ่งกันยากนะครับ เมื่อแบ่งกันยากนะครับกฎหมายก็จะ ระบุไว้ต่อไปนะครับว่าในการแบ่งนะครับก็คือว่าให้ตกลงกันก่อนนะครับเช่นนะครับมีรถยนต์หนึ่งคันนะครับมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ บางคู่นะครับก็อาจจะตกลงกันว่าคุณเอาบ้านไปฉันเอารถยนต์อะไรอย่างนี้นะครับอาจจะตกลงกันได้หรือมีที่ดินหนึ่งแปลงนะครับบ้านหนึ่งหลังอย่างนี้ก็แบ่งกันคนละส่วนนะครับบ้านหนึ่งหลังก็ให้ฝ่ายชายไปหรือว่าที่ดินนะครับให้ฝ่ายหญิงไปนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะตกลงกันได้แต่บางกรณีนะครับมันไม่สามารถตกลงกันได้นะครับมันไม่สามารถที่จะแบ่งกันได้เลยนะครับว่าจะเอ่อจะให้ใครได้ส่วนไหนนะครับเช่นนะครับมีบ้านหนึ่งหลังอย่างเงี้ยมันก็ตกลงกันไม่ได้นะครับว่าจะให้ใครได้บ้านในส่วนตรงไหนครับ บ้านนั้นก็ต้องแบ่งกันนะครับตามกฎหมายแล้วก็ระบุไว้ต่อนะครับกรณีที่ตกลงกันไม่ได้นะครับก็ให้ประมูลราคาระหว่างกันเองก่อนนะครับถ้าท้ายที่สุดแล้วประมูลราคากันไม่ได้อีกก็ให้ขายทอดตลาดนะครับนำเงินที่ได้นั้นมาแบ่งกันนะครับซึ่งกรณีดังกล่าวแล้วก็คือเป็นหลักในการแบ่งสินสมรสนะครับที่หย่าขาดจากกันไปแล้วนะครับ ก็สรุปนะครับก็คือถ้าหย่าขาดจากกันแล้วนะครับสินสมรสนั้นต้องแบ่งคนละครึ่งนะครับคนละส่วนเท่าๆกันนะครับ ถ้าแบ่งไม่ได้นะครับก็ใช้กรณีตกลงกันก่อนนะครับตกลงกันไม่ได้นะครับก็ประมูลราคาระหว่างกันนะครับถ้าประมูลราคาระหว่างกันไม่ได้นะครับท้ายที่สุดนะครับก็ต้องขายทอดตลาดนะครับนำเงินมาแบ่งเท่าๆกันนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอนะครับสั้นๆนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ